อย่างงอนเลยนะที่รักดีกันนะ อ๋อพี่ครับ ไปตลาดปลาเหมือดเท่าไหร่ครับ ไอพี่วินจมูกโต มึงมองอะไรวะ
โอ้60 บาทครับคุณลูกค้า
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับ ผมว่าให้แฟนพี่อะ นั่งตรงกลางดีกว่านะครับ
อะไรวะแล้วทำไมต้องให้แฟนกูนั่งตรงกลางด้วยอ่ะ
โธ่พี่ผมแค่เป็นห่วงนะครับถ้านั่งข้างหลังเนี่ยเกิดขับขี่ไปดีๆแล้วตกรถขึ้นมาระหว่างกลางทางทำยังไงอ่ะเดี๋ยวรถก็ชนเอาอีกผมแค่เป็นห่วงนะครับนั่งตรงกลางดีกว่านะ
เออว่ะ เออมีเหตุผลแต่ถ้าจะให้แฟนกูนั่งตรงกลางเนี่ยกูต้องเป็นคนขับนะโอเคไหม
โอ้ โอเคครับโอเคเลยแหละโอเคครับมาเลยครับพี่เชิญนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ครับ
ที่รัก
มีอะไรเหรอครับคุณลูกค้ามีผมกำลังจะขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้
ลงมาก่อน ลงมาก่อน กูว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ นี่ มึงกำลังคิดจะฉวยโอกาสแฟนกูใช่ไหมฮะ
เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ยก็พี่เป็นคนเสนอผมเองนะ ก็พี่เสนอผมว่าให้พี่ขับแล้วก็ให้ผมนั่งท้ายไม่ใช่หรือ เนี่ยใช่ไม่ใช่ก็พูดอะอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้พูดเลย ที่รักเขาว่าเราเดินไปดีกว่าอย่าไปกับไอ้จมูกโตบ้ากามนี่เลย ขอถามหน่อยว่านั่นจมูกหรือท่ามลิเจียป่ะฮะ มึงซ่อนอะไรไว้เปล่า
จมูกครับจมูกเฮ้ยคุณลูกค้า
ไม่ต้องมาแตะตัวกู ไม่ต้องมาเรียกกู ไม่ต้องเรียก
ผมยังไม่ได้เรียกคุณลูกค้าผมไม่คิดตังค์ก็ได้คุณลูกค้าไปกับผมเถอะ โอ้ยเกือบไปแล้วเชียว เฮ้ยเกือบได้แตะอ่างแล้วเมื่อกี้โอ้โหจับอย่างนี้อยู่นะเมื่อกี้โอ้ยถุยแล้ว เมื่อวานขับวินวันนี้เป็นไรเดอร์ไม่เลือกงานแต่ยากจนอยู่ดี <laughs> ประธานโทษครับผมเป็นไรเดอร์ส่งอาหารนะครับไม่ทราบว่าออเดอร์นี้เป็นของผู้ใดเหรอครับ
ของฉันเองค่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
นี่ฉันจะชื่ออะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณปะ
อ้าวถ้าคุณไม่แจ้งชื่อให้ผมทราบเนี่ยผมจะรู้ได้ไงว่าออเดอร์เนี้ยเป็นของคุณจริงๆนะครับ
ก็ฉันเป็นคนสั่งอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่ของฉันแล้วมันจะเป็นของใครอ่ะ เอา
เฮ้ย
เออนี่ เขาชื่อเมย์อะครับ
ไม่ใช่ครับ
เออน้องเมย์น้องเมย์
ไม่ใช่ครับ
อ๋อหัวหน้าแผนกขัดส้วมครับ
ก็ไม่ใช่อยู่ดีครับ
เอองั้นสงสัยคงไม่ใช่ของเขาจริงๆอะแหละ
มันเป็นของฉันจริงๆ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ลองเปิดดูสิว่าข้างในมันเป็นมัทฉะลาเต้หรือเปล่าอ่ะ
ถึงแม้คุณจะพูดเมนูถูกอะแต่มันก็ไม่เสมอไปนะครับว่าต้องเป็นของคุณอะมันอาจจะเป็นของคนอื่นที่สั่งเหมือนกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้น ผมต้อง make sure ก่อนว่าออเดอร์เนี้ยเป็นของคุณจริงๆคุณต้องระบุชื่อมาให้
เออหยุดหยุดหยุดฉันยอมบอกชื่อก็ได้ เออฉันชื่อ
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
ฉันชื่อนางสวย
แต่ในออเดอร์เนี้ยไม่ได้ระบุไว้แค่นี้นะครับรบกวนพูดมาให้หมดด้วยครับกรุณาครับ
ฉันชื่อนางสวย ตาโตโตผิวขาวๆหุ่นเป๊ะๆ สวยที่สุดในร้านอ่ะ พอใจมึงยัง
<laughs> ถูกต้องครับโอ้สรุปแล้วออเดอร์นี้เป็นของคุณจริงๆด้วยครับคุณนางสวย <laughs> นี่ครับเป็นของคุณครับยกให้คุณครับคุณนางสวยงั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณนางสวยนะ เขาชื่อนางสวยนะ
สวย